สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับบอนสีจตุรพักษ์นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นแรกนะคะที่ ได้มาในนามจตุรพักษ์นะคะเพื่อนๆ แต่ทีนี้ว่าสองต้นนี้มันมีความแตกต่างกันเลย ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อสอบถามผู้รู้ว่า ใครพอจะทราบบ้างค่ะว่าเป็นตัวเดียวกันจริงๆหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ อันนี้ต้นที่สองนะคะก็ได้มาจาก การสั่งซื้อบอนสีจตุรพักษ์นะคะ แต่ว่าในหนึ่งกระถางนี้มีทั้งหมดอยู่2สี นี่นะคะเพื่อนๆ มีสีชมพู1ต้นนะคะ แล้วก็ เม็ดเขียวขาว แบบนี้1ต้นนะคะเพื่อนๆ ในกระถางเดียวนะคะ ความแตกต่างของเขาก็ จากต้นแรกนะคะ มี สีชมพู ทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนก้าน ลายก้านของเขานะคะ ก็จะออกชมพูเข้มๆ เนี่ยแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะไม่มีเม็ดสีขาวปะปนนะคะทุกคนนี่ ลำต้นก็จะออก โคนก็จะออกเขียวนะคะทุกคน แล้วก็ ส่วนก้านขึ้นมานี่ก็จะออกเป็นสีดำนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ทีนี้เราเลยแค่สงสัยนะคะ เพราะว่า เราได้มาในนามจตุรพักษ์แต่ สองกระถางนี้ มีรูปร่างที่ไม่ค่อยคล้ายกันเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้ก็ ไม่มีเม็ดขาวเลย อันนี้เป็นใบนี้เป็นใบแก่แล้วนะคะทุกคน ก้านเขาจะออกดำๆนิดนึง นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ใบใหม่นะคะ ก้านก็จะไม่ค่อยออกดำเท่าไหร่ ไม่มีเม็ดสีขาว อันนี้เป็นต้นเล็กนะคะเพื่อนๆ เป็นต้น จากหน่อ ก็ไม่มีเม็ดสีขาวเช่นเดียวกัน แล้วน้องมีความที่แบบว่า หลายใบแข็งแรง ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ แข็งแรงมีหลายใบ นี่นะคะ ส่วนช่วงนี้นะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้เขาก็จะกางออกเยอะนะคะเพื่อนๆ จะไม่ค่อยห่อ นี่ จะกางออกมาก นี่นะคะ ความแตกต่าง คือมันชื่อเดียวกันแต่ว่า มันแตกต่างกันเยอะอะค่ะเพื่อนๆก็เลยว่า อันนี้มันใช่จตุรพักษ์หรือเปล่า นะคะเพื่อนๆเพราะว่า พี่ปุ้ยก็ไม่ค่อยรู้ เรื่องเกี่ยวกับบอนสีหมดไปซะทุกอย่างนะคะเพราะว่าบอนสีมันมีหลากหลายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆก็เลย ทำความเข้าใจยากนิดนึงสำหรับมือใหม่อย่างเรานะคะเพื่อนๆส่วนต้นนี้อ่ะ ซื้อมาจากแม่ค้าเลยนะคะทุกคน ซื้อมาจากแม่ค้าสั่งซื้อมาในนามจตุรพักษ์เลย นี่ก็น่าจะชัวร์แหละค่ะอันนี้ น่าจะของเขาแหละ แต่หนึ่งต้นมีอยู่สองสี หนึ่งต้นมีอยู่สองสีน้องน่าจะกลายนะคะเพื่อนๆน่าจะกลาย นี่นะคะ ส่วนก้านของเขานะคะเพื่อนๆก้านของเขาก็ ออกเขียวด้วย ดำด้วยประปรายนิดหน่อยก็ไม่ถึงกับว่าดำมากนะคะเพื่อนๆแบบนี้ แต่อันนี้มันดำมากดำออกชมพูนิดนึง นะคะเพื่อนๆ นี่เกิด ความสงสัยเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆหากท่านผู้รู้ท่านใดพอจะทราบพอจะรู้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยนะคะทุกคน เพื่อแบ่งปันความรู้กันไปนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตาม สวัสดีค่ะ